ครับพบผมนะโตโต้ทอยนะฮะ ตอนนี้มาดูตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะเป็นแบบ quick charge นะครับสำหรับตัวนี้ 1,000 มิลลิแอมนะฮะเป็นสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ 3 แบบนะฮะ ชาร์จแบตถ่านนะ 2A นะ ได้ 4 ก้อนนะครับถ่าน 2A 4 ก้อนนะครับ แล้วก็ ชาร์จแบตเตอรี่นะฮะที่เป็นแจ็ค 2 สายนะตั้งแต่ 7.2 โวลต์ถึง 12 โวลต์เนี่ย 2 สายได้นะฮะ แล้วก็เป็นแจ็ค 3 สายนะครับ มี ไฟบอกนะ power และการชาร์จนะฮะ ตอนนี้เป็น quick charge นะฮะ ถ้าเราชาร์จอยู่ประมาณสัก 15 นาที 20 นาทีก็เต็มแล้วนะฮะ quick charge ชาร์จแบตเตอรี่ 9.6 โวลต์นะฮะของรถ 1 ต่อ 10 นะฮะ ถ้าเป็นอะแดปเตอร์เดิมที่มันแถมมานะมันจะชาร์จอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง นะ2 ชั่วโมงในการชาร์จครั้งหนึ่งแต่ถ้าเป็น quick charge ตัวนี้นะ ใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาที นะครับ มาดูวิธีการนะฮะ วิธีการก็เสียบเข้าไปนะ จะมีไฟนะสีแดงนะครับ แล้วก็เราก็เสียบชาร์จได้เลย แบบนี้ นะเสียบชาร์จนะชาร์จเต็มนะ ไฟสีเขียวก็จะดับ นะฮะประมาณนี้เองนะฮะนี่คือ quick charge นะครับรุ่นนี้พิเศษนะมีไฟสีเขียวบอกเวลาชาร์จด้วยนะฮะใช้เวลาประมาณ 15 นาที หรือว่าเราต้องกะเวลาเอานะฮะประมาณ 15 นาทีก็ได้นะครับ ดูว่าแบตตอนร้อนหรือยังประมาณนี้นะครับเป็น quick charge นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการชาร์จแบบเร็วๆนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ราคา 450 บาทนะครับดีครับ